เนี่ย ถูกกระทบทั้งโลกนะฮะต้องเรียนนี้เพราะฉะนั้นไตรมาสสามเนี่ยเป็นไตรมาสที่ ผมคิดว่ามีการปรับตัว
อืม
นะครับแต่คิดว่าไตรมาสสี่เนี่ยดีขึ้นโดยเฉพาะยิ่งถ้ามีการปรับฐานในไตรมาสสามนะ ตอนนี้ผมคิดว่ายังอยู่ในช่วงการประเมินสถานการณ์ต้องรอให้ จบไตรมาสสามก่อนเราถึงเห็นภาพได้ชัดเจนเพราะโดยปกติแล้วเนี่ย เศรษฐกิจโลก นะครับแล้วก็ตลาดหุ้นโลกเนี่ยมักจะมีการปรับตัว ในช่วง เดือนเก้าเดือนสิบของทุกปีนะนี่เป็นสถิตินะแต่ไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีการปรับฐาน ถ้าปรับฐานแรงก็แสดงว่าเริ่มต้นมันก็ดีขึ้นในไตรมาสที่สี่นะเพราะฉะนั้นก็คงต้องดูสถานการณ์เป็นลักษณะนั้นไปนะครับ
โอกาสคือจะจะปรับประมาณการลงจากเดิมหรือยังไงครับ
เอ่อผมเชื่อว่าหลายคนคงอาจจะมีการปรับบ้างนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องขึ้นขึ้นอยู่ว่า ฐานของแต่บริษัทเป็นไงด้วย นะครับผมคิดว่าของเราเองยังไม่ไม่ได้ประเมินถึงจุดนั้นเพราะนั้นเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ ให้คำตอบหน้าวันนี้ได้นะครับ ต้องรอให้จบไตรมาสที่สามภาพถึงจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
เรามองแนวโน้มกำไรครับเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ทั้งรายได้ทั้งกำไรเป็นไปในทิศทางเดียวกัน นะครับเป็นลักษณะนั้นอยู่แล้วนะครับ
ครับอาจารย์ประเมิน volume trade สำหรับปีนี้เฉลี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
โอ้อันนี้ นี่ก็ผมว่าอยู่แถวนี้ก็เก่งแล้วนะ ประมาณนี้สามสี่หมื่นล้านต่อวันก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะ
ครับ
นะครับก็ถือว่าใช้ได้ ปริมาณซื้อขายผมคิดว่าก็เป็นอยู่ในระดับที่น่าพอใจผมคิดดีกว่าเพียงแต่ว่าการแข่งขันในบางครั้งเรื่องอัตราค่าคอมมิชชั่นเนี่ยจะมีการแข่งขันกันรุนแรงเกินไป จนบางครั้งเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีเหตุผล นะครับอย่างทาง เอเชีย พลัส เราเองเนี่ยเราลงทุนวิจัยเยอะผมยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่า ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไปเนี่ยเราจะให้บทวิจัยเฉพาะกับลูกค้าของเราเท่านั้นเองก็คือปิดหมดเลย นะเฉพาะลูกค้าที่ต้อง ใส่ password ใส่อะไรต่ออะไรเข้าไปนะจะไม่ได้เปิดให้สาธารณชนดูฟรีต่อไปพอปิดวันแรกก็มีคนขอสมัครมาเป็นลูกค้าเยอะแยะเลยอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า ในวันข้างหน้าเนี่ยถ้าการแข่งขันเยอะเนี่ย ถ้ามีการลดค่าคอมเยอะเนี่ย บทวิจัยเนี่ย มันจะแพงขึ้นเหมือนกับที่ต่างประเทศนะครับก็คงต้องมีการ จ่ายค่าบริการหรือไม่ก็ต้องเป็นลูกค้าจริงๆถึงจะอ่านบทวิจัยที่ทันสมัยได้ไม่งั้นสิ่งที่เห็นก็คือ ผ่านไปหลายวันแล้วเป็นบทวิจัยที่อาจจะล้าสมัยไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ อาจารย์ย้ำถึงตัวเป้าหมายรายได้แล้วก็กำไรทั้งปีที่วางไว้เดิมครับว่าเท่าไหร่แล้วก็ทั้งปีจะเป็นไปตามเป้าได้ไหม
ทีแรกเรากะว่าโตขึ้นจากปีที่แล้วนิดหน่อยนะครับแต่ต้องเรียนว่าก็ พอผ่านมาครึ่งปีเนี่ยเราไม่ได้โตขึ้นนะฮะคือเรียกว่า flat นะครับแต่ไตรมาสสามน่าจะถูกกระทบนะครับไตรมาสสี่คิดว่าน่าจะดีขึ้นเพราะนั้นภาพรวมเนี่ย ยังสรุปอะไรไม่ได้ตอนนี้นะครับต้องต้องขอดูไตรมาสสามอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่เราก็ยังมีดีลพวก ไอ พี โอ แล้วก็มีดีล บางดีลที่ยังไม่จบอยู่เพราะนั้นไม่รู้ว่าจะจบปีนี้หรือเปล่า
ครับ
นะในบางดีลนะครับแต่บางดีลคงจบปีนี้แน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการประเมินแต่ต้องเรียนว่าที่ผ่านมาเราก็จ่ายเงินปันผลในระดับที่สูงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะครับเพราะนั้น ก็คงในสำหรับผู้ที่ลงทุนสำหรับเงินปันผลก็
อืม
ก็คงไม่ต้องห่วงมากนะครับ
ครับผม
ก็ปีนี้
มีดีลที่ ไอ พี โอ อยู่กำลังจะเข้าเทรดสักประมาณกี่กี่ตัว
อีกอีกสองดีลภายในปีนี้นะฮะมี ไอ พี โอ อีกสองดีลในปีนี้นะครับแต่ที่ลูกค้าเซ็นสัญญากับเราแล้วก็จะทำ ไอ พี โอ ในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณยี่สิบห้าดีล นะครับก็ ก็เข้าแถวเรียงหน้ากระดานกันอยู่นะครับ เมื่อลูกค้าพร้อมจังหวะตลาดเปิดเราก็จะเข็นเข้ามานะครับแล้วผมเชื่อว่าเราก็ เร่งเรื่องการลงทุนในต่างประเทศมากขึ้นเพราะปัจจุบันคนไทยก็มีความสนใจไปซื้อขายหุ้นในต่างประเทศมากขึ้นเราก็ให้บริการด้านนี้มา สี่ห้า ปีแล้วเพราะฉะนั้นธุรกรรมทางด้านนี้ก็โตขึ้นตามลำดับ
ครับ
ก็หวังว่าคงโตขึ้น โดยเฉพาะยิ่งถ้าตลาดหุ้นหุ้นเมืองไทยไม่ไปไหนคนไทยก็มักจะนิยมไปเล่นหุ้นต่างประเทศแทน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างชัดเจน
ครับอาจารย์ให้ภาพตลาดหุ้นไทยนิดหนึ่งครับระยะสั้นไปจนถึงสิ้นปีเป็นยังไงแล้วก็ตัวความเชื่อมั่นของ